คนมาดูน้องมาดาจะเป่าลูกโป่งพ่อมีรางวัลให้ด้วยเป็นขนม ถ้าน้องมาดาเป่าได้กี่ลูกก็จะได้ขนมหนึ่งห่อเป่าเลย เป่าเลย เป่าอีก เป่าอีก เป่าอีกเป่าอีกนี่คือรางวัลของน้องมาดา เป่าอีกเป่าอีก โอ้โอ้มันโอ้มันมันอีแตกไม่แตก ไม่แตก อืมเกือบแตก เอาขนมไปเลยหนึ่งห่อ
เย้ ไปให้ปูมันกันย่าได้สามห่อแล้ว
เอาจะเป่าอีกเหรอเอาเป่าอีกเลยหนึ่งลูก เป่าเลยเป่าเลย
ย่าได้ย่าเป่าได้สามอันแล้ว
ไหนป้าเป่าได้สามอัน
มาตรงนี้ สามอันสามห่อสามห่อ
สามห่อแล้วจ้ะ เอาไปเลยเอาไปอีกห่อหนึ่งรางวัล เอาไป
เอ้ ย
โอ้เจ๋งมากเลยน้องมาดา
และอีกอันหนึ่ง แล้วอีก
เป่าเลย
อันหนึ่งจะเป็นรางวัลให้นะ
เหลือรางวัลสุดท้ายน้องมาดาจะเป่าได้อีกไหม โอ้ย ลูกโป่งมันไม่เน่าเลยเดี๋ยวมาดา <laughs> มันบูดเอาเป่าเลย เป่าเลย เป่า <laughs> เป่าอีก ลูกโป่งมันบูดบ่มาดา
โอ้
<laughs> เป่าเลย เหลือรางวัลสุดท้ายแล้ว เป่าเลยโอ้พอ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 มันอีแตกมันอีแตก มันอีแตก
อ่ามันใหญ่เกินไปแล้วนะ
พอแล้ว โอ้ย
ล้มออกน้ำ
ลูกโป่งนี้กินมาด่า
เตะ
ฮะ โอ้ย ไปดมเรื่องเงี้ยอย่าง มารับรางวัลเร็วๆ
มันเหมือนสีอย่างอ่ะมันเหมือนสีอย่าง
สีส้ม
ประมาณมันเหมือนสีนี่มันเหมือนสีแดง
น้องมาดา มาดา รับรางวัลไปเลย
เย้ อ่ะอ่ะอ่ะเอาไปไว้ตรงไหนก่อน
ป๊าดเป่าลูกโป่งเองสี่ลูกไปนะน้องมาดาไหม
เอาไปไว้ในเฮียงก่อน
เอาเอาไปไว้แล้วจ้ะ
เมื่อเนี่ยวันเกิดไอ้ก้าวอย่าบอกไอ้ก้าวเด้อ
เอาแม่นหรือ
พอตั้งมาต่อกัน
วัน วันเกิดไอ้ก้าวแต่
บ่แมน
จะเซอร์ไพรส์ใช่ไหม
ใช่
ป๊าด
มันที่ปิวลงสาน้ำแล้วเอาลง
คือหูจักเซอร์ไพรส์เปลี่ยนแทว่าน้องมาดาไหม
อ่ะคุณเลย
เป่ามันเป่าได้อีกลูก สี่ลูก
ย่าได้เผาได้สีแดงนะ
ไหน
ย่าจะเอาข้างไว้เป็นของขวัญให้กับ
ค้างไว้ในบนตู้เย็น ไป
เอาวันตีเขียวมั่ง
สีเขียวก็มี
ตีเขียวเอา ข้างไว้ตรงนี้
ไม่ตรงไหน
พ่อมีปากกาไม่กี่บอกปู
บ่มี
มีปากกาไม่กี่บอกอยากจะเขียนว่าคำขอ
สิเขียนอีหยัง
ไอ้ไก่
เขียนบ่เป็นหรอก
อืม
เขียนชื่อไอ้เก้า
น้องมาดาพ่อปิดคลิปก่อนนะ
ไม่ไม่ให้ปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถ่ายไม่ก็ได้ เวลาสามนาทีสิบห้าวินาที